สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว อ่าวันนี้ผมจะมา อ่าให้ดูท่อนะครับ วันนี้ผมว่าจะมาทำ ท่อใหม่นะครับ ผมว่าจะ ผ่าใหม่นะครับ จะเอาไส้ในมันออกออกมาผ่าใหม่ครับ นี่เป็นท่อ pcx นะครับผม นี่เป็นท่อกูนะครับ ท่อกูมหาชัยของปีไม่ใช่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมเอามาใส่เฉยๆมันรูไม่ตรงนะครับ มันใส่ไม่ได้หนึ่งตัวครับรู นี่ครับคอ นี่ครับผมผมเอาไปทำใหม่นะครับนี่ทำเองนะครับโคตร เน่าเลยครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้ผมผมว่าจะมาผ่าใหม่นะครับ ผม จะเอาไปผ่า ผ่าเองนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เดี๋ยวเรามามาฟังเสียงก่อนที่จะเอาไปผ่านะครับผม ผมว่าจะไปผ่าให้มันเบาดังเบากว่าเดิมนะครับ นี่มันดังแสบไปนะครับ ผมเดี๋ยว ผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ผมว่าเสียงเป็นยังไงนะครับนี่ดูใกล้ๆครับ เดินประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดูสักนิดนะครับ อันนี้เบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลนิดเดียวนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปผ่าไส้ในมันออกมานะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมตอนผ่ากันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดปลายท่อกันนะครับ ถอดแค่ปลายท่อ เอาโอเคครับพอเราถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เจียตัวนี้ออกนะครับ มันค่อยจะออกได้ครับผม เจียออกให้หมดเลยครับ โอเคครับผมก็ถอดออกหมดแล้วเดี๋ยวเรานี่ออกมาแล้วนะครับผมนี่เป็นไส้ในนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าท่อใบนี้ผมซื้อมามือสองนะครับผม ในกลุ่มนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไร ยังนะครับ ผมซื้อมานานแล้วล่ะท่อใบนี้นี่ ไส้ใน เดี๋ยวผมจะเจาะให้มัน รูใหญ่กว่าเดิมนะครับผมเพื่อ ให้มันดังไม่แสบมากนะครับผม เดี๋ยวผม ทำกันเลยนะครับนี่ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็เป็นไส้แบบธรรมดาครับ แต่ ไม่รู้นะครับว่าเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่า ผมว่าจะ ตัดเลยนะครับผมว่าจะ เจียให้มันเป็น รูเดียวกันเลยครับช่องนี้ครับ เจียไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าผมไม่มี ตัวเจาะนะครับผมก็ไม่รู้มันจะดังยังไงเดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อน ครับผมก็เสร็จแล้วครับนี่ ประมาณนี้ครับผมเจียวออกเป็นเท่านี้พอนะครับผม เพื่อลด ความลั่นของมันนะครับผม ผมว่ามันลั่นไปนะครับใบนี้ แต่ผมก็ชอบอยู่ครับแต่ผมรถขี่ใช้งานนะครับลั่นไปก็ ไม่ดีนะครับผม แต่มันเป็นท่อมือสองนะที่ผมซื้อมา ท่อกู่มหาชัยไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรหรือเปล่าครับตรงนี้ก็บุบนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ไปให้ที่ร้านช่างยิงตรงนี้ให้นะครับผม ยิงเข้าเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงตอนเสร็จกันเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาไปทำมาแล้วครับก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงทรงท่อครับผมทรงท่อ โอ้โหไม่ค่อยเห็นเลยครับ รถไม่ได้ล้างนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เราสตาร์ทขี่ให้ดูเลย ก็ ฟังเอาครับว่ามันลั่นกว่า มันเบากว่าเดิมไหมนะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอ้โห ฟังแล้วว่ามันเบากว่าเดิมหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ